สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
คุณชื่อว่า
ผมชื่อ ไลคีระลุงหนึ่งไลคีระครับผม
วันนี้จะมาทำอะไรครับ
วันนี้จะมาปราบทั้งบ้านเลยครับ
เฮ้ยเทปบ๊อบเทปบ๊อบ
เห็น อ๋อเทปบ๊อบเทปบ๊อบครับเทปบ๊อบพอดีเห็นเขาคุยเรื่องเทคงเทคเคน
เทปบ๊อบ อ่า Tekken แล้วเป็นไง
เออเทคเคนเขาบอกคุยนักหนาว่าบ้านนี้ว่างั้นผมเลยว่าผมก็เทคเคนมาหลายปีเหมือนกัน
อ่า
เออคนละคนฝีมือมาท้าเขาสักหน่อย
แล้ววันนี้เดิมพันโดยการ
เห็นจ่าว่าอะไรไอ้แผ่น Nintendo
Nintendo Switch
เขาบอกว่าจะมีสารที่ขมคักขมเนี่ย
ขมที่สุดในโลก
เออผมว่าใครแพ้ก็อมลองเลียแตะดูเลียเอาเอาถ้าอมก็ตายดิ
เลียเลียเลียแผ่น ใครแพ้เลียแผ่น Nintendo Switch
เลียแผ่นดู
อ่าแล้ววันนี้ลุงมาพร้อมกับตัวที่มีชื่อว่า
เอ็ดดี้
เอ็ดดี้
นี่ผมเล่นมาตลอดไม่จับตัวอื่นเอ็ดดี้เนี่ยเข้าขาที่ผมสุดแล้ว
โอเค
แมน
เดี๋ยวเรามาดูกัน
ทาเบิง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณ
<laughs> อะ
เห็นบอกว่าแผ่น Nintendo Switch ขมที่สุดในโลก
เอาเหรอ อ
ใช่ถ้าใครแพ้ต้องเลีย
ืมเลียเลยเหรอ
ลุงหนึ่งเขาท้ามาเขาบอกว่าเขาจะใช้เอ็ดดี้สู้กับคุณคุณว่าไง
โอ้โห เขากล้าพูดขนาดนี้เลยเหรอโอ้โห
เออเขาพูดขนาดนี้เขาบอกว่าเฮ้ยคุณ Tekken คุณก็ไม่น่าจะเท่าไหร่มั้งลุงพูดอย่างเงี้ยเมื่อกี้
อ๋อเขาบอกว่าอะไรนะเขาเขาเขาเป็นหนึ่งหนึ่งในอะไรนะร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดโอ้โห
เขาบอกว่า หนึ่งในร้อยเอ็ดเนี่ยเขาบอกว่าเขาที่หนึ่งแล้ว เออยังไงคุณ
เออ
เอาตัวนี้เลยไหมเอาตัวนี้เลยไหมเอาเอาเอามาดิมามาดิมามา
นักกีฬา
อ่ะนักกีฬาพร้อมหรือไม่ประการใด
ว่าไงครับแม่
นักกีฬานี่พร้อมไหม
พร้อมครับ
อืม
นี่ production เราใหญ่เราใช้ซูมจากทีวีเลย
อืม
นี่แหละใหญ่สุด production เอาเลย
เอาเลยปะ มาดิวะ
นี่การแข่งขันระหว่างลุงหนึ่ง
เออ ฮะ
จะเตรียมเตรียมเตรียมแผ่นนี้ให้ด้วย
กับครับ
เตรียมยัง ถ้าคุณเอามาแล้วเอามาแตะมันที่กูรอเลยไอ้เหี้ยตัวนี้มากูว่ากูแพ้ได้เลย
เอ๊ะผมผมเตรียมแผ่น Nintendo แล้วไม่เห็นหรอ
อ๋อโอเคโอเค
ผมเตรียมไว้แล้ว
เฮ้ยจากเอ็ดดี้ละเอียดปะวะ
เออไอ้ที่ละเอ็ดกับกับคุณอะไรครับคาตา
เฮ้ย คาตาคาตาอุบลนี่
ครับ
เอ้ยคาตาอุบลอืม
กันเลย
มาเดี๋ยวเรามาดูแข่งผมให้ห้าเกมเลยเออสามในห้า
ห้าเกมเหรอสามในห้า
อ่ะ
โอ้โห
อ่าสามในห้าใครได้สามชนะไป
อ้าว
เฮ้ย เฮ้ย
บ้าไหม โค้ชโค้ชมาให้กำลังใจนักกีฬาหน่อยสิครับ
โค้ดโค้ดโค้ด
โค้ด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 
ทำไมจะมันดัง
เฮ้ยดิ
ไม่ให้กำลังใจนักกีฬาหน่อยเหรอโค้ช
โหดอยู่แล้ว
โค้ชโค้ชสนใจช่วยแบ่งแตะเอาลิ้นไปแตะนะ
พูดแค่นี้โค้ชแซวโค้ชแซว
จะช่วยกันสักลิ้นของลิ้นนะ
โค้ชถ้านักกีฬาแพ้นี่โค้ชเลียเลย
ไม่เลียไม่เลีย
ปล่อยบอล
อ่ามาแล้วครับผมศึกระหว่างเอ็ดดี้กับคาตาลิน่าอุบลนะครับเอ็ดดี้ร้อยเอ็ดเอ็ดดี้ร้อยเอ็ดตอนนี้โอ้เตะไปก่อนคาตาลิน่าเตะข้างบนข้าง
ปล่อยบอลปล่อยบอล
เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอ้ยเอ้ย
ล่างเอ็ดดี้สวนเข้ามา มีท่าคาตาลิน่าเตะกลางอากาศและสอยข้ามไปกำลังวิ่งเข้าไปโอ้ตอนนี้เอ็ดดี้ร้อยเอ็ดฮะ
เฮ้ยเอ้ยติดว่ะเฮ้ยติดว่ะเฮ้ยเฮ้ยครึ่งบอลอ่ะ
ตีตั้ง สาม แล้วยังไงครับโอ้
ไอ้เหี้ยเตะรัว
คาตาลิน่าคาตาอุบลคาตาอุบลติดบล็อกและเตะได้ทันที
สวยลูก เออ
เฮ้ย
ครับเอ็ดดี้ร้อยเอ็ดยังไง
เออ
เฮ้ย
เอ็ดดี้ร้อยเอ็ดตอนนี้
เอ้ยอุ้ย
เฮ้ย
โอ้คาตาครับผมคาตาอุบลเอ็ดดี้ร้อยเอ็ดวิ่งเข้าไปกด ulti แต่ไม่ไม่โดนครับบล็อกได้คาตาส่วนทันทีครับ
ปั๊บโอ้ยโดน ไม่โดนเลยเฮ้ย
โอ้บล็อกได้ทั้งคู่ครับตอนนี้เสียการ damage
โอ้
อย่าเก่งดิอย่าเก่งดิเก่งเก่งเก่งเหมือนกันเก่งโอ้ยนี่บ้าไม่ได้ทำได้ไม่ได้เก่ง เก่งเก่งไอ้เหี้ยแม่งมืด
เอาแล้วครับผมตอนนี้คาตาอุบลเปิดมาแล้วเอ็ดดี้ร้อยเอ็ดยังไงฮะเอ็ดดี้ร้อยเอ็ดเตะลังกาไปสองตลบสามตลบแล้วก็หมุนที่อะไรก็ไม่รู้ครับตอนนี้โอ้
กระโดดกระโดดถีบขาคู่ไปลูก
เรียบร้อยครับ
เออเออขาคู่ขาคู่
เออ ขาคู่ขาคู่
ลอยกลางครับแล้วคาตาร้อยเอ็ดตอนนี้กำลัง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยเครื่องติดแล้วว่ะได้ป๊อปเครื่องติด
โอ้โหนี่โอ้โหเตะล่างและก็เตะตอนนี้โอ้โหเตะ
โอ้ย
และคาตา
อย่างเงี้ยคุณอย่างเงี้ย เก่ง
เอาบนได้
เก่งมันเก่งมันเก่ง
คาตาอุบลได้เกมแรกไปตอนนี้
มันเก่ง
กลับมาเข้าเกมที่สองครับผม
เก่งมันเก่งตอนนี้มันเก่ง
เอ็ดดี้ร้อยเอ็ดและคาตาอุบลตอนนี้เตะโอ้โหแลกกันนะคนละเท้า
เฮ้ย
คนละเท้าด้วย
แล้วก็เตะล่างเตะบอลลอยกลาง
โอ้
เออ
โอ้โห
ย
ถีบหน้าไปทีหนึ่งครับ
เออ
เฮ้ย
โอ้โหกำลังนัวมากจริงๆนัวมากจริงๆฮะกระโดดถีบแล้วก็วิ่ง
เอ้ย
เอ้ย
เข้าไปซ้ำทันทีครับที่ศีรษะ
โอ้ยเหี้ย
ของเอ็ดดี้ร้อยเอ็ดตอนนี้โอ้โหเลือดเหลือปิ๊บปิ๊บครับหนึ่งจังหวะและกด
กดเพี้ยกดเพี้ย
เอาแล้ว
ulti สวนไปทันทีแล้วไม่ติดโอ้โหไม่ติด
โป๊ะ ติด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 
เรามาลุ้นกันครับว่าจะเสียชีวิตหรือไม่ประกันใดครับน็อกเอาท์หรือไม่และก็เตะ
ตายตาย น่าจะตาย
ยอดครับเลือดเหลือ
เฮ้ย
ฮะจังหวะนี้ครับเอ็ดดี้ร้อยเอ็ดทำได้อย่างสวยงามมากเลยทีเดียว
โอ้โห
ตอนนี้ฮะโอ้โหผัดกันแรกคนละเท้าอีกแล้วครับแต่เหมือนว่าเอ็ดดี้ร้อยเอ็ดจะทำ
เฮ้ย
damage ได้เยอะกว่าฮะตอนนี้คาตาเปลี่ยนฝั่งกันไปกระโดดเตะกันไปกันมาฮะโอ้โหดอกแดกดอกแดกแล้วก็
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยเอาโดนได้ไงวะ
กระโดดไปทีบ เตะทีบฮะโอ้โห ตอนนี้ถีบล่างแล้วก็กวาดตาเทนกวาดลานแล้วก็หมุนครับตอนนี้คาตา
เอา
เรียบร้อยครับผมเอ็ดดี้ร้อยเอ็ด
เอาแล้วเรียบร้อย
และชนะไปอย่างแน่นอน
หนึ่ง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 ยังได้อยู่
ครับหนึ่ง
เก่ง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 ตอนนี้เก่ง
เฮ้ย เราเราปล่อยให้แม่งแบตเขาหมดเสมอไปเรื่อยๆปะ
เก่ง
ได้ยืนตรงอ่ะ
อ่าแล้วก็เกมที่สามกำลังจะมาครับตอนนี้ฮะ
โอ้โห
คู่ต่อสู้เล็กน้อยฮะ
อืม
นี่เลยตรงนี้แหละที่มึงจะตายเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไป ครับผมตอนนี้เอ็ดดี้ร้อยเอ็ดกระโดดถีบแล้วก็ลอยกลางอากาศไปเสมอหนึ่งหนึ่งมาตอนนี้เกมที่สามนะครับเราจะไม่รู้ว่าใครจะได้เรือแผ่นนินเทน
เอาว่ะ เน้นรัวๆ เน้นรัว
โอ้โหเด้งกลับ
โดสวิตนะครับตอนนี้
โอ้ชื่อว่า
กระโดดถีบถีบถีบแล้วก็ถีบหูทะลุกาดไปเลยครับจังหวะนี้ damage แรงมากจริงๆฮะเอ็ดดี้ร้อยเอ็ดมันจะแย่แล้วครับกด ulti ไปไม่คิดว่าน่าจะโดนครับแต่ว่าโดนนะ
ๆเรียบร้อยโดนโดน โอ้แต่
โอ้โหแล้วจบ ulti ไปจะเป็นอย่างไรครับผมถีบไปทีหนึ่งทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า
น่าจะสองเซต เออ เอาดิ
เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยอะไรวะโอ้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ อะไรวะเอ้ย
นี่ใช้จังหวะเผลอครับใช้เผลอ
เออคุณบอกบอกไม่ได้ไม่ได้เออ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 
ครับใช้จังหวะเผลอแล้ว ตอนนี้ก็กระโดดถีบไปและเอาวินไปง่ายๆหรือเปล่านะตอนนี้แต่กด
เอาว่ะ ฮึบ
ulti แล้วก็
เอา
ไอ้เหี้ยเอ้ยร้อยเอ็ด
ขาขาสั้นเกิน
ร้อยเอ็ดแบบ กดจากร้อยเอ็ดมา มามา เรานะใครจะได้สองแต้มไปครับตอนนี้ คาตาอุบลทีบเข้าไปประมาณนี้น่าหวาดเสียวมากจริงครับ
อุ้ย
แต่
เตะล่างดักมา รู้ว่าเราเล่นต่ำ
แล้วก็หมุนตัวครับตอนนี้เล่นท่าแก้ไม่รู้ครับผมแต่ว่าก็พัดไปพัดมาไม่รู้ว่าได้ประโยชน์อะไร
เฮ้ย
ได้เกม
เฮ้ยเฮ้ย
ไป โอ้โห
เฮ้ย
จะมาดีครับจังหวะนี้
เฮ้ย เฮ้ย
ได้เกมที่สองไปครับสองต่อหนึ่งเกม
เฮ้ย
ถ้าเทพบ๊อบชนะ
อืมอืม
แมตช์พอยต์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยืนละยืนละ
อืมอืม
มาดิวะ
อืม
มึงต้องมาดิวะ
เอาดีวะ
มาดิวะมาดิวะกูต้องเสมอเหรอวะอ่ะ
อ๋อ
มามา
ยืนยืน
อ๋อ
มามา
เออ
อ๋อ
เออ
มา
มาเออกูไม่ดูเกมอะไรกูดู
อยู่อยู่นิ่งๆก็ได้ละ
มา
อืมอืมอืม
เออเออเอาดีวะ
อืมอืม
เออมาดิเออ
เฮ้ย
หลบได้หลบได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเข้ามาดิคุณเข้ามาดิ
เออ
เออ
ไม่ไม่เข้าเหรอเข้าเหรอ
ว่าไปลุงว่าไปหลังลูกฮุก
ว่าไงลูก
เข้าไม่เข้าไป
เออ
อะไรอะไร อืม
อติปั๊บไอ้ ไอ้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 
ลง ลงไงเทพบอส
ไอ้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นไงเป็นไง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวไอ้ไอ้หลบไอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
เออเออว่าไป
สู้เขา
แตง
สู้เขาเออ
เออเออลุงว่าไปลุง
ลุงมาไปลุง
อุ้ยโอ้โหกอดอกเตะอย่าหยามกูมากโอ้โห
เฮ้ย
สองทีแล้วมึง
ไอ้
เออ
ไม่ถึง เฮ้ยจ่อยางเออ
อืม
เออ
เกมตอนนี้เดือด
เอ้ย
ลุก
ทีเดียว
ทีเดียวลุงทีเดียว
ลุกทีเดียว
เข้าหน้าเข้าหน้า
ไม่ได้
มา มาอืม
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่งยังไงคาตา
อื
อีกดอกเดียวเทพลุงอีกดอกเดียว
ม
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
อีกดอกเดียวตดใส่ก็ตายแล้วลุง
ลุก
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนี้พี่
ลุก
อย่าพูดอย่างนั้นอย่าอย่าอย่า
ลุงแพ้ได้ยังไง
เอาลูกหนึ่งหายไปไหนแล้ว
เฮ้ย บอกเดียวเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
และแล้วชัยชนะก็เป็นของ เทพครับผม
เฮ้ย
โค้ชโค้ชให้กำลังใจนักกีฬาหน่อยโค้ช
โค้ช อันนี้
กีฬามีแพ้มีชนะ
ใช่
คุณรู้จักให้อภัยไหม
รู้จักใคร
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเรียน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 นี่ของจริงของจริงเออ
ตามกติกา ตามกติกาตามกติกานี่คือแผ่น
เออ
Nintendo Switch นี่อ่า แล้วเขาก็
คือ
พูดกันว่ามันมีสารเคลือบที่ขมที่สุดในโลก
จริงเหรอ
ใช่
อาจจะเค็มก็ได้จับกันเยอะอะ
อ่ะก็ไม่แน่ตั้งแต่เครื่องแฟมิคอมแล้วเขาก็เลียกันเออ
เออเออ
คือสารมันมันขมใช่ไหมหรือเค็มขม
ใช่ขม
ขม
อืม
ผมงงจะใครบ้าไปเลียวะ ไปเลียเพื่ออะไร
ผมก็ไม่รู้อะ
เออเขาถึงไปเลีย
เออ ก็มีคนอยากร้องก็เนี่ยลุงแต่ลุงแต่ลุงแพ้ก็ตาม
จ้า
ครับ
เอาเลยวะ
เอาเลยวะ
อ่ะขอใกล้ๆขอใกล้ๆอ่ะ
เลียเลียแค่เลียตรงแผ่นนี้เหรอ
โอ้ย
อ่ะใช่ไม่ไม่ไม่เลีย ทั้งหมดเลย
โห
ทั้งแผ่นอ่ะ
เฮ้ยมันจะไม่เสีย
ให้กูอมเลยไหมพี่
อืม เดี๋ยวบอกว่ากู
อ่าเลียเลียเลียตัว body มันนะ มันจะขมกันไหนวะ
นะแต่แต่ อะไร
เอาเลยลุงอย่าซ้อมอย่าซ้อม
เอ้า
อืม เฮ้ยลุงมีลิ้นนะ
มันต้องแผ่นมันดิแผ่นมันอ่ะ
อืม
แผ่นไหนแผ่นทองเหรอ
อ่า
ผมไหม
เฮีย
ขมเหรอ
คุณลองดิ ยังยังไม่โดนโดนยังไม่โดนไม่โดนคุณต้องลองคุณไม่เข้าใจผมหรอกจริงอื้อหืออื้อหืออ้าวโอ้โหมันเตะทั่วปาก
เฮ้ย
กระจาย
ขมจริงเหรอลุง
มันขมไปทั่วปากจริงมันกระจายเจ็บบ๊อบเจ็บบ๊อบ
โอ้ยเชี่ย
ไอ้เหี้ยแค่ผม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 
ไอ้เหี้ยผมไปว่าน้ำลายใครก็ว่า
ขมจริง
ขมจริงเหรอ
อืม
น้องหวี
ผมจริงผมจริง
อืม
อุ้ยมันมันอุ้ยอุ้ย กูไปล้างก่อนกูไปล้างนี้ก่อนกูมา
ไอ้ ไอ้ของ
เจ้าบ้านต้องลองแล้ว
ไม่เอา
ของจริง ผมรู้สึกเป็นไง
ขมจริง มันเกิดกินบอระเพ็ดอ่ะ
จริงเหรอ
อืมอย่าไปหาทำเองที่บ้านนะครับขมจริง
โอ้อันนี้ อันนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
มีใครอยากมีใครอยากทำ
หรือมันมี
เดี๋ยวทีเด็ดนะฮะ
อืม
ตัวนี้เลยยังไม่ล้างเอาไป
อืม
เออ
ต่อเรื่อยๆ
ไหน มา